ในการพากย์พี่เจ้ายังพากย์บ่ได้เลย
ครับผม มึงจะเอายังไงก็ได้
ก่อนจะขึ้นแสดงนะคะ
เสียงใหญ่ก็ได้เสียงน้อยก็ได้ อ่ะ
ขอเป็นแบบเสียงพากย์หน่อย
และ
ใช่
เพชรบ้านแพงโปรโมชั่น ภูมิใจเสนอ ทุกโทรทัศน์ มอสมืดมิดหรือมอส
20 บาท
หรือไดมอนด์
ไว้ที่ไปซื้ออยู่
โอ้ย
บอกกันหน้าก็เป็นเสีย เออถ่ายรูปอย่าลืมถ่ายรูป
เป็นละครบ้าง
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นใช้กำไร มากกว่า 10 ล้านบาท
หนังเรื่องไข่อ้อหรือว่า
บ่แม่น
ไข่อ้อ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์โลกทั่วไป
เว้ยนี่เรียกว่าดีของคนไข่อ้อที่เสียงคนดังเลย
แม่นว่า
บอสโจอีสานหนังหมอลำจะสร้างหนังเป็นวงแรก
เปิดหวาน
และจะไปไทยต่างประเทศ และลุ่มน้ำป่าอเมซอน มีกอริลลาฝูงหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แทนที่จะ
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
พระอภัยมณี
เขาก็จะทำมาหากิน
พระอภัยมณีเป่าปีอันนี้เป่าอะไร
ตามยถากร กอริลลา
โอ้
นายสมบัติพิลาจันทร์ ชา
ไปถ่ายแล้วทีนี้เดินไปถ่ายด้าน
เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม มรณะเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ เขาคนนี้ มีเมียมาแล้วถึง 18 คน
โอ้โห ปาดมีหุ่นปั้นหงอคงพร้อมสู อุ้ยมาปั่นคือตายแม่มันแท้
อุ้ยเสียงปีไหม
ล่าสุดนายสมบัติพิลาจันทร์ถูกเมียน้อยฆ่าตาย
ผู้ใดครับฮะ
บ่เกี่ยวเด้อ
จะบ่แม่นกูกันแล้วปุ้ยบังบังยังนี่
พากหลายคน
ฮะ อันนี้ปีตินี่ มั่นใจนะว่าปี
ไม่ก็บ่ไปสิบัดนี้ไม่
อีนั่นแหละถ้ากูเป่าเท่านั้นนี่กูย่างแช่ได้เลย
ถ้าแม่เราเขาสิเป็นแนวหนึ่งอีก
นี่
ผู้ใดพากูบ่ได้ตายกูบ่ได้ป่วยอยู่
เอาไปทั้งขันก็บ่ได้ว่าตายการแสดงแหละการแสดงเข้าใจไหมเพี้ยน
เพี้ยนแม่มันสิกูรุ่นพ่อกูด้วย
ห่วยเอากูก็รู้อยู่ว่ารุ่นพ่อกู
ว่าเรากูลงยังไงนะ
ขึ้นไปหาแม่มึงติขึ้นแล้วลงบ่ได้
เอาเขาเอากูขึ้น
ไปเอาขึ้น
ในแม่มึงยิ่งไม่เห็นเลย
ไม่อยาก
มันไม่ได้ตายมึงไป
เอากับกูบ่ได้ภาคแหลมกูบ่ได้ภาค
ผู้ใดมันว่า
มึงอย่ามาเว้าเล่นกับกูกูแม่ผู้ใหญ่บ้านกูได้มึงกูจะบอกเด้อ
เมียแบบไหน
ไว้ นี่ว่าแม่บอกไหน ไอ้โม่งกูนั่น หมูสิบที่นั่น
ฮะ
ว่าเห็นมาหาเมียอะไร
เนี่ยบักไหน
เนี่ยกูพ่อกูนี่แหละ เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังเขาพาท่านนี่จะไปเครียดอีหยัง
เอาละเอาละจะทะเลาะกันออกมา
ฮะ
ว่ามันเล่าประวัติได้หรือว่าไล่ประวัติได้นี่
เขาให้เป็นพระเอกเชิดชูเป็นพระเอกไม่ดีแล้ว นาจังมึงนี่นะคันนั้นกูขับทิพย์รอดกูเห็นกูหักลบรถกูไม่ตำดอก
เอาไปสิฮักรถให้หยังบัดนี้
หักลบต้องไปตะตำจังหน่อยไหม
ให้หยัง
ไอ้แม่จะขึ้นรถแก้มึง
ของพักเนาะ หมอด
เนี่ย
น่าจะเพิ่งเป็นใจโกย
ไม่หยังต้นไป
เป็นยังไง เดียวกัน
อย่างนี้
กูก็มึงขัด ความหูจักความหนึ่งความแง่เป็นพ่อเป็นแม่จักมานับถือกัน
โอ้ย
โอ้ยข่อยก็ไม่อยากเรียนน้ำเจ้าดอกเนี่ยแหลมข่อยมานี่แหละข่อยว่านี่มาพ่อเจ้า
มอดมอด
ยังไงจะได้มาพ่อ
มอด
แม่มึงสิปล่อยสักมอกมอกมึงเอาว่าเบิ่งกูว่า เอากูจะว่าเบิ่งมึง
มอด
แต่ว่าคันกูไข่ไปเบิ่งกู
พอเนี่ย
ฮะ
แน่
พอเนี่ยน่ะ
เอาพ่อกระช่างแล้วหนามันคือพ่อกูไหม
เอา
ไป
ไปไหน
จะมาเรียนน้ำกันนะกู ไปไป
ปะโทษกายกตีนใส่ปะนั่นติ
อ๋อ
ยาได้ยี่แหลมเจ้ายาได้
จับมันไว้จับมันไว้
กูศูนย์วังแรกกูก็ศูนย์พ่อแห้งเด้
เป็นอย่างคือสี่ศูนย์ครับแต่นั่นนี่
บ่ศูนย์จะไหนไล่กูจับมากูอยู่หน้าวัด
ผู้ใด
บอกกันนี่
ใครล่ะ
จักกูหูจักซื้อมัน
เขาสร้างบ่ตีจันมันได้เนาะ เขาว่าบ่ให้จอดทางนี้ไม่จอดเขาอยู่แม่งว่าเขาแล้ว
เอากูก็จอดเลยกูจะหาทางเขากูจะมาหลังเวทีจะไหนจะไปให้กูวะนี่
เอออย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาว่าเว้ย
เอาจะบาดนะพอเฮ้ย
ตัว
จับมันไว้ด้วย
จะไปเห็นยัง
กูสิหนี
ไม่ ไปก็พี่น้องไม่สูญกัน
พอพักเป่าปิด
เอาออกจากบ้างนั่นน่ะ
มา
เอาใส่ได้บ้างไปได้บ้างยังมาหรอวะเนี่ย
ปี
เอาเรียนเรื่องยังครับ
พาพี่มาไหน
พาพี่มาไหน
กูหาคนสบายมันก็ไม่ได้ดังแม่
มันเข้าไปไม่ได้สัญญาณมันก็ฮอดนั่นน่ะ
สัญญาณบ่เอา
เอาเรียนพระไว้มานี่พออยากเห็น
เออ
เดี๋ยวนี้กำลังดังมันวะ
ดัง
ผีเสื้อสมุทร ที่นี่แรงรักพระอภัยมณี
เอา
เป่าปีเป่าปี
ปีดังมา
เออ
แรงคนเห็นบ่
ไม่ยัง
ผู้ใดตาย ไม่แหลมคือบทบุญหล่นแล้ว
แหลมไหนเดี๋ยวนี้ แหลมน้นสังไม่ได้ไป
อันนี้
แหลมท้องมาท่านได้ไป
โอ้แหลมต้องน่าจะเกิน
ว่า
อีนี่ก็มาหาปอบพี่เคย มึงวางไม่มีใจ นะมึงวางไม่มีใจบ่
มีดแล้ว
เออ
พี่ปิ่นทอง โถ พี่ปิ่นทองผัวรักของเรือ เป็นอยากจะปล่อยดอกแก้วนามาติดไปในป่าผู้เดียวพี่ปิ่นทอง
แล้วใจอีก
เอาแก้วนาหน้าบ่แม่นติ
เอาอีกแล้วไปไหม
ฮะ
อีหามึงเพ้อเพเว่แท้ เขาเล่นเรื่องพระอภิมาลัยพระอภัยมณี
เอาป่าไผ่มานี่
เธอก็จะเป็น นั่ง ยังอ่ะ
เอาเจ้าสิ ผสมกันมาแล้วเราสนองมูเจ้าผสมกันแล้วเลย
แย่งใส่กันเลย อย่าขี้ข้านเขา
ไปขี้ข้านว่าน้ำ
เอา
ไปนั่งเก้าอี้
ตามน้ำ
เอาตามยังไปนั่ง
ตามไปหา
เจ้านามันพอเป็นตะลงน้ำเจ้ามันนาจะขึ้นโคกข้าวผม
ตัวเล่นน้ำกันไปเรื่อยๆรถผู้ใดว่างยังไปรถ
เออเอาพี่ปิ่นทอง
มายังเหนือเธอ
น้องน่ะคิดถึงพี่เสียเหลือเกิน
ฮะ
คิดถึงพี่ปิ่นทองเสียเหลือเกิน
กูคือบ่ขึ้นหอดมึงจากเม็ด มึงขึ้นหอดกูเฮ็ดยัง
พี่ปิ่น
ฮะ มึงสั่งเอาไม่บอกกูแท้
พี่ปิ่นมา พี่ปิ่นบ่ายมองกลางให้น้องนะพี่
คันมีมึงผู้เดียวในโลกนี่กูบวชมาสิกเลย
โอ้ยจะว่าเจ้าของผู้ดีละเห็นบ่นี่ข่อยใส่มัน ข่อยไม่ไปเท่าดูเจ้าโดยเฉพาะที่นี่
มึงใส่แมง โกรธโกรธที่อาฆาตกัน
พี่ปิ่นมาบอกนะพี่ปิ่น
โอ้ย ตายวันนี้ละกู
พี่ปิ่น
โอ้ โอ้
ในตอนนั้น
นางผีเสียสมุทร
โอ้ยแก้วนามา ตอนนั้นแก้วนามาหวังว่าเสี่ยวพี่ปิ่นทองเป็นผัวแต่ได้เด็กเป่ามนต์
เดี๋ยวมึงอาบน้ำมาบางแรง
ก็ได้อ่ะ
ต้องว่าเป็นขี้เต้ากันเราไปเนี่ย
ในตอนนั้นแก้วนามาสิเสกมนต์คาถาเป่าใส่พระพี่ปิ่นทองก่อน
ไปให้ไกลที่สุดเลย โอ้ เนี่ย ก้านหางแมว
แก้วนามา
หอมกันเด้อ
พี่ปิ่น
ให้พี่จูบปากแม่แก
โอ้ ไปสิภาคเรื่องให้ที่โตต่อไปออกมาพี่น้องเอ๋ยอีภาคมันหนีแล้ว
ฮะ เอิ้นหาเพิ่นให้ยัง
เอิ้นหาเพิ่นขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ๋ยในขณะครั้งนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้เดินตามหลังมา
ว่ามัน
เย้ นางผีเสื้อสมุทรคิดถึงพระอภัยมณี นางผีเสื้อสมุทรก็เลยห้องออกไปว่า
เจาะทิ้งมันมาแต่โอ้ยตั้งทิ้งมันมา ตั้งไป โอ้ย มาผ่าโคตรพ่อโคตรแม่ ภาคดีๆลูก เอาเป็นเรื่องเป็นราวลูก
เป็นเรื่องเป็นราว
เอาให้จุดนี้กัน
ในตอนนั้นพระอภัยมณีเห็นนางผีเสื้อสมุทรเดินมา